สวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Elendi นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Doom 3 นะฮะ Resurrection of Evil นะฮะ การฟื้นคืนชีพของปีศาจนะฮะชื่อภาคนะฮะของเป็น DLC ของ Doom 3 นะฮะ น่าจะเป็นในเรื่องที่ต่อกันนะฮะในเหตุการณ์เดียวกันนะแต่คนละสถานที่นะฮะ โอเคฮะเราจะมาต่อกันเลยฮะ ในโหมดของ Marine นะฮะโหมด normal นั่นเองนะไม่ง่ายๆนะฮะ โอเคฮะไปแล้วฮะ โหลดแล้วฮะ loading ฮะ จะมีเนื้อหาคาบเกี่ยวกันนะฮะกับภาค 3 นะฮะอาจจะเป็นเหตุการณ์ในระหว่างเดียวกันนะฮะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะจะเป็นแต่อยู่ในสถานที่เดียวกันนะฮะเอ้ย คนละสถานที่แต่เหตุการณ์เดียวกันนะฮะในระยะเวลาเดียวกันนะฮะ โอเคฮะมาดูกันดีกว่าฮะ November 15 2145 UAC Mars Research Base suffer a failure during classified research experiment resulting to total destruction of the facility. Only the one survivor is located นะ อ๋อ นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากนะฮะ หลังจากนี้นะฮะ หลังจากไอ้ภาค 3 นะฮะ โอเคฮะ เหตุการณ์ต่อจากภาคแรกฮะ ไอ้ภาค 3 นะฮะ มั่วแล้ว ผมมั่วฮะ ขออภัยนะ คนละสถานที่ฮะ แต่ว่าคนละระยะเวลากันด้วยฮะ โอเคฮะ มีคนรอดแค่คนเดียวนะฮะ ในภาค 3 คือเรานะฮะ คือตัวที่เราเล่นก่อนหน้านี้นะ
Dr. McNeil, they're close.
นี่ใครฮะ
Red team, we're showing your position less than 100 meters from the signal.
นมแหลมมากฮะ
There's no data suggesting any ancient civ development in that area.
โอเคฮะ
I think they're up to something they just don't want us to know about.
โอเคฮะแต่มันต้องกด PD ตลอดเวลาฮะ
Some things never change around here.
โอเคฮะ ไม่อะไรเปลี่ยนไปจากที่นี่นะ โอเคฮะ มีการสแกนเจอนะฮะ
There's some sort of chamber beyond this wall. Point, we need a charge here.
ต้อง โอเคฮะ ต้องระเบิด
Roger that.
กำแพงเข้าไป นะฮะ
On my way.
On my way ฮะ โอเคฮะ นี่โอ้โห ระเบิดมึงโหดมากนะ โคตรใหญ่เลยฮะ
Okay, back it up.
โอเค มึงถอยสิครับ โอเคฮะ ที่ผมบอกไปนะฮะ เหตุการณ์ภาคนี้นะฮะ เป็นหลังจากภาค 3 นะฮะ ซึ่งมันได้อย่างที่มันบอกนะว่ามีคนรอดแค่คนเดียวนะฮะ ก็คือเรานะ ในภาค 3 นะ
Someone didn't want this place to be found.
นี่ก็กลับมาสำรวจต่อนะฮะ
Dr. McNeil,
โอเคฮะ
are you seeing this?
เหมือนเดิมเลยฮะ
We have breached target and are now preparing to secure
We're having trouble with your transmission. I need that stream brought back online now. Damn it! I can't see a thing.
โอเคฮะ
Move slowly.
มีคนนะมันเข้ามาอยู่ก่อนเป็นอารยธรรมก่อนหน้านี้แหละฮะ
Do you hear that sound?
โอเค เสียงอะไรฮะ
What the hell is
โอเคฮะเราเปิดบวกมาแล้วฮะ ใครฮะ ไม่รู้นะฮะหน้าตานี้ไม่ใช่คนดีเลยฮะ โอเคมันเป็น artifact นะฮะ โอเคฮะจับ artifact แล้วฮะ ประตูนรกเปิดอีกแล้วฮะ วงล้อหมุนอีกแล้วครับ
Hell reaches out
โอ เคฮะ
for what is ours.
มึงอีกแล้วแหละฮะ
We have been unbound. They have arrived, my children.
โอเคฮะ
As I promised, rise up, awaken.
โอเคฮะ เรียกปีศาจมาอีกแล้วฮะ เตรียมสู้ได้เลยนะตอนนี้ มันมาอีกแล้วฮะ ปีศาจฟื้นคืนชีพแล้วฮะ
Down.
มึงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอเคมึงทำคนตายหมดเลยฮะบักหน้าโจรนะ โอเคฮะชิบหายฮะแล้วเราก็โดนหินทับฮะแต่เราไม่ตาย
Our new reign begins now.
โอเคเอาได้ artifact มานะฮะ เราเล่นเป็นตัวนี้ฮะ
Red team, what's going on down there?
โอ เคฮะ เตรียมมาเอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้วฮะ อันนี้คืออะไรฮะโอ้ก็ซอมบี้ฮะ โอเคตอนนี้มีของฮะ ผมต้องเซตปุ่มอยู่แล้วฮะมันเซตปุ่มเดิมให้ผมเลยฮะ จะ control ฮะจะ cross ก็ control สิฮะ แม่พ่อคุณนะกดนี้ยิงปืนนะ
What the hell just happened?
โอเค บังอาจมากฮะ ได้ shotgun มาเลยฮะค่อนข้างง่ายนะ โอเคฮะอะไรฮะโอ้หัวกะโหลกฮะ หัวกะโหลกแมนนะข้างล่างนี้ตกไปไม่เหลือแน่นอนนะข้างบนนี้อะไรฮะ ต้องหาทางไปให้ได้ฮะผมอยากได้ของนะฮะ ไม่พลาดนะของนี้ต้องได้ฮะ จะโดดไปไงฮะ เราขึ้นได้ไงฮะ ผมขึ้นไม่เป็นนะโอเคฮะผมไม่รู้ว่าต้องเอาไงนะ โอเคฮะมันจบแล้วฮะเกมนี้ฮะขอบคุณมากที่ติดตามชมนะฮะ ง่ายไปแล้วฮะ restart เลยฮะ โอเคแล้วเราจะคลิปเอาฮะ โอเคฮะ
Red team, what's going on down there?
ผมรำคาญมากในเสียงเรดิโอเนี่ย โอเคฮะ โอเคฮะยิงตกเหมือนเดิมนะ
What the hell just happened?
เนี่ย มันต่ำค่อยฮะ โอเคฮะ หัวกะโหลกนะ โอเคฮะเรา คืออะไรฮะ มันเอาศพผมไปแล้วฮะ อ๋อนี่พลังงานนะฮะรีมูฟก่อนนะ โอเคเราได้ power cell มานะ อะไรฮะ โอ้โหโว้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 อะไรฮะ ยิงไม่โดนนะ โอเค ผมกำลังงงห้องเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้อะไรฮะเนี่ย โอเคมีคนกำลังหมุนติ้วๆนะฮะโอ้โห แล้วเขาก็กลายเป็นลุงกะโหลกนะ ผมว่าได้เป็นอย่างนี้นะอินเสิร์ตได้ฮะ โอเคเราได้วิดีโอมาอีกแล้วนะ เปิด คลิปเอดูก่อนนะ
Marine, come in. Marine, Neil to Marine.
จิตเล็บ ไหม
You need to make your way to the surface with that artifact.
อะไรฮะผมไม่อยากดูอ่ะขี้เกียจดูอ่ะ โอเคผมไปด้วยความรวดเร็วนะโดยการกระโดดขึ้นตรงนี้ จะพาเราไปไหนฮะ ไม่รู้นะแล้วมันกรอฮะช่างมันนะผมรวย มันหัวเราะไอ้นี่มันชอบหัวเราะจังนะผมไม่ค่อยชอบเลย มันบ้านะไอ้นี่ฮะ โอเคไอ้กระโหลกบินนะผมตายฮะโอ้โหทำเป็นเข้มนะ มันมาอีกแล้วฮะมันแค้นอะไรผมหรือเปล่าฮะผมไม่เข้าใจฮะ ค่อยฮะ อย่านะจ๊ะ โอเคฮะหลบก่อนนะมันมาแล้วโว้โว้โว้กระโดดใส่ผมฮะ พอได้ดอดก็บอกฮะผมนี่โหดนะโอเคตรงนี้มีของนะฮะเอาก่อนนะ หนอมีคลิปให้เรานะฮะ เราต้องพูดว่าทำเพลงมาฮะมาปุ๊บก็ยิงกันเลยฮะ ตัดเนื้อเรื่องง่ายดีนะ อันนี้ทำอะไรได้ฮะผมลืมมาที่แฝงทำอะไรได้ฮะ ทำไมใช้ไม่ได้ฮะเนี่ย ไม่รู้นะว่าทำอะไรได้นะ อะไรฮะโอ้ machine gun นะให้เราหนึ่งกระบอกนะฮะ โอเคเข้ามาข้างในแล้วฮะ นี่คืออะไรผมไม่เข้าใจนะเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะ เราก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันนะ ทุกคนหัวขาดไปเลยผมไม่เข้าใจว่าศพพวกนี้หัวขาดนะ โอเคแต่เราลงมาแล้วล่ะฮะ ปลอดภัยนะปลอดภัยมากฮะ ยิงมันนะ ไม่แล้วซอมบี้ฮะเฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้ฮะพี่เอเลี่ยนนะ พี่เอเลี่ยนอยู่แล้วพี่หัวกะโหลกอะ สิ้นไปอีกหนึ่งฮะ โอเคฮะเราเข้ามาข้างในอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้มาดู Ancient Ruin นะเข้าไปในประตูนี้ โอเคฮะบักนี่มันไม่ถือปืนเลยฮะ โอเคนะบักนี่มันทำอะไรฮะ ผู้บาดเจ็บแล้วน่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วนะโอเคฮะเอเลี่ยนนะ มันร้องฮะ โอ้โห อะไรฮะ โอ้ จับลูกพลังได้ด้วยฮะ โอ้โหแต่เขาน่าจะไม่ไหวแล้วฮะ เจ็บสาหัสมั้งผมว่าพวกนี้ก็เดินมาหน้าด้านๆนะ
Yeah, he tried to hit me with a fireball, but I grabbed it and threw it right back at him.
หานี่ไม่พูดอีกแล้ว ฮะ
You're not gonna get far with that pistol. Take this grabber. It's more useful than you think.
โอ้ Grabber ฮะ ตายแล้วฮะลาก่อนนะได้ Grabber มา เราสามารถจับศพเขาเดินพลาดได้ฮะ โอ้โหปาศพได้ฮะโคตรโหดฮะ อ๋อได้ปืนใหม่มา ค่อนข้างไฮโซฮะเกมนี้ เราได้ปืนGrabber มานะฮะตอนนี้ ปืนค่อนข้างเท่นะชื่อ Grabber นะ โอ้โห โอเคฮะเราใช้ Grabber ดึงได้ฮะแล้วก็ยิงทิ้งได้ฮะเท่ฮะขอบคุณมากฮะ เราดึงไอ้หัวไอ้นี่มาด้วยด้วยฮะ ตายฮะโอ้โหสุดยอดนะ Grabber ฮะ ดึงเข้ามา Elendi เรามาเล่นกันดีกว่า คุณลุงตายแล้วฮะ โอเคฮะ โอ้โหนี่มันโหดจริงๆฮะผมนี่ไม่ใช้ปืนอื่นนะจาก Grabber ฮะ ชอบมากฮะดูฮะ นี่ถ้ำนี้ค่อนข้างมืดนะจะมีอะไรโผล่มาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าฮะ โอเคฮะเงียบมากนะฮะโอ้โหโอ้โหอะไรฮะ ดึงกรอฮะโอ้โหอะไรฮะ ไม่รู้นะว่าอะไรตกลงมานะเมื่อกี้นะ ข้างล่างนี้ตกไปคงไม่ดีฮะตายแน่นอนนะ โอเคฮะข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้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 ใจเย็นนะ ไฟอะไรกันนะ โอเคมันมาแล้ว โอเคฮะดึงกันเลยฮะ ตายฮะภายในครั้งเดียวฮะค่อนข้างแรงนะสำหรับ Grabber นะ โอเควิ่งเข้าไปใส่เขาเลยฮะ ปิ้นเผาฮะ โอ้แรงจริงๆฮะ Grabber ของผมฮะ โอเคขึ้นไปข้างบนทางนี้นะฮะ โอเคเปิดประตูฮะ ไม่ตกใจฮะแบบนี้ฮะมาแต่ตัวไม่ตกใจเหมือนกันฮะอันนี้เห็นแสงเห็นไฟเลยฮะ อะไรฮะ โอเคมันทำร้ายผมนะ เอาคืนไปเลยฮะ ผมนำหน้าฮะนี่มันง่ายจริงๆนะ โอเคฮะ ง่ายๆฮะทำ damage ง่ายๆฮะ ใครแม่เปลี่ยนไฟแดงให้ผมฮะ เอาไปเลยฮะผมให้ฮะ ไม่ นี่ฮะเอาไปเลยฮะอยากได้นะใช่ไหมฮะลูกไฟเนี่ยเล่นกระจังเลยนะ อันนี้โอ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 ้ไม่ได้ฮะ professional ฮะแบบนี้ฮะโปรยังอายฮะ โอเคฮะเราผ่านด่านนี้แล้วฮะ แต่ก่อนไปเราต้องสำรวจสักหน่อยฮะ สามารถใช้แกปเปอร์ดึงอะไรก็ได้นะฮะ โอเคฮะก่อนที่เราจะไปต่อยังไงก็ไปต่อถัดไปดีกว่านะฮะถ้าชอบไหมก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะถ้าติดตาม Doom 3ต่อก็ Subscribe ได้ครับผมยังไงก็เจอกันวิดีโอถัดไปฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ